ผู้ชายกำลังจะพาไปตัดสูทอีกแล้ว Welcome back จ้ากับ Fashion Techno นะคะดูดิไม่สนใจการทำรายการเลยอ่ะ
จบแพงที่สุดร้านนี้อยู่ที่ 170,000
เพราะฉะนั้น
เฮียหนึ่งครับ
อ๋อ
แล้วส่วนมากคุณเจอตั้งขึ้นหรือลบลงนะ
อ่ะแจ็คเก็ต
เสื้อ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 
ตอนนี้เขากำลังบอกว่ามันเป็นร้านสูทที่น่าสนใจมาก แล้วซึ่งร้านอยู่ที่ไหนนะฮะ
สาธุประดิษฐ์ครับ เราเห็นเขาเด้งขึ้นมาใน IG แล้วก็มีหลายคนที่เรารู้จักติดตามอยู่ เพื่อนที่สนิท
ปกติคุณติดตามคนที่เด้งมาใน IG ตลอดเวลาเหรอคะ
ติดตามนะให้ความสำคัญทุกคน
เพราะฉะนั้นทุกคน DM มาได้นะคะพี่ตามว่าสนใจเป็นพิเศษ โอเค ลุย
โอเคครับ เราก็มาถึงแล้วนะฮะกับร้าน Sprezzatura นะครับ
อุ๊ย
มันเป็นร้านที่ได้
เดี๋ยว
แรงบันดาล
ยอมรับว่าอ่านออกแต่แรกร้านนี้อ่านว่าอะไรก็
สปาเกตตี้ราตูน่าครับ เรามาถึงแล้วนะฮะ กับร้านสัญชาติอิตาเลียนอย่างแท้จริง
เขาไม่ได้อ่านสปาเกตตี้นะแก
Sprezzatura ล้อเล่นหยอกหยอกหยอก
โอ๊ย ไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับครับ Sprezzatura ครับผม เดี๋ยวเชิญนั่งที่โต๊ะก่อนเลย
คุณ
ผมตั้มครับ สวัสดีครับตั้มครับ
ตั้มนะครับ
ตอนนี้ต้อง
อุ้ยพี่เจ
มีเสียงตบมือเข้า
ครับสวัสดีครับ
ไหวไหมครับคนนี้
อ่ะ
พอจะทำให้หล่อขึ้นกว่านี้ได้ไหมฮะ
ไหวครับ น่าจะยากครั้บ
ได
อุ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ชมเฉยเลยที่เราไปตัดสูทตามร้านไทยมาแล้วร้านเซนย่าก็ไปมาแล้วคราวนี้สัญชาติอิตาเลียนเหมือนกัน
ครับ
เล่าประวัติความเป็นมาของชื่อนี้นิดนึงได้ไหมฮะ
Sprezzatura ถ้าแปลตรงๆก็แปลว่าeffortlessly elegant เรียบหรูโดยที่ไม่มีความไม่ได้พยายามมากเกินไปสามารถแหกกฎได้โดยที่เข้าใจกฎ
สิ่งที่เราทำแล้วก็ความเป็นมาของร้าน Sprezzatura มันเกิดจากความชอบเสื้อผ้า พอเราชอบเสื้อผ้าเราก็ย้อนกลับไปสมัยเด็กว่าแบบเฮ้ยเราเคยมีโอกาสได้ใส่สูท
อืม
เราอยากจะเอาสูทนั้นมาใส่ในวันหยุด เพราะเราเห็นตาม magazine อะเฮ้ยบางคนใส่กางเกงเดนิมแล้วใส่เสื้อยืดแล้วใส่แจ็คเก็ตอะดูดีอะเราอยากทำตามนะครับแต่พอเราไปค้นตู้เสื้อผ้าที่บ้านอะเรากลับทำไม่ได้
อืม
มันก็เลยทำให้เราแบบเราอยากทำเราอยากศึกษาเรื่อง classic menswear มาก ช่วงที่ผมเรียนจบผมมาพยายามเป็นช่างภาพเจเขาก็เดินทางสาย garment
ครับ ผมก็เกิดมาในเล่นซ่อนแอบกับกองผ้ามาตั้งแต่เด็ก
อันนี้นี่ก็สายกลาง
โตมาด้วยกันค่ะ
นี่ก็ชอบเดรสด้วยตอนเด็กๆ
นี่ถ้าเกิดว่าคนดูเขารู้ว่าเธอก็ชอบเดรสด้วยจะงงมาก
What?
โดนัท จริงๆเขาแอบใส่ตลอดเวลาที่เธอไม่อยู่นะเธอรู้ตัวหรือเปล่า กลับมาที่เรื่องสูทดีกว่าแบบแมนแมนแบบแมนแมน
อ่ะ ครับ
มันสนุกเพราะว่าช่วงนั้นที่เรายังไม่ได้เปิดร้านกันผมเป็นสจวตอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีโอกาสนัดกันแบบเฮ้ยมามิลานเหมือนกันเลยมาเจอกันหน่อยเหมือนเราไปเจอเขาอะเขาพาเราไปเจอในโลกของ sartorial ที่เป็นโซเชียลมีเดีย
ใช่ครับ
ครับมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นทำให้ตั้มแบบเริ่มศึกษาลึกเลยว่าเฮ้ยถ้าเราอยากใส่สูทแบบสไตล์ Neapolitan อย่างเงี้ยมันควรจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างแต่ว่าถ้าให้พูดย้อนจริงๆคือเราหลงไหลในความแบบมันจะเป็น Pitti Uomo
ใช่
พอมีโอกาสได้คุยกับเจเจก็เลยแชร์ความเป็นมาว่าแบบเฮ้ย Pitti Uomo จริงๆแล้วมันคืออะไร
อย่างคนที่เราเห็นกันใน IG แบบใส่สูท follower เยอะๆอะไรเงี้ย ตอนผมไปถึงมิลานอย่างเงี้ยผมก็ DM ไปหาเขาเลยว่าเออ I'm from Thailand อยากเจอ
อืม
เผื่อมีอะไรทำงานด้วยกันได้อะไรเงี้ย แล้วพอบอกว่าเรามาจากไทยอย่างเงี้ยสำหรับเขาเขาก็เป็นตลาดที่อยากสนใจมาก เราก็เลยได้แบรนด์ที่แบบมีไม่กี่ที่ในโลก
แต่จริงๆแล้วก็คือตรงนี้คือร้านใหม่แต่จริงๆแล้วแบรนด์มีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ใช่
ตั้งแต่แรก
แบรนด์
จุดหนึ่งที่เราตกลงกันว่างั้นเดี๋ยวเราพักโปรเจกต์ Sprezza เนี่ยไว้เป็นออนไลน์ก่อน
อืม
ก่อนที่เราจะกลับมาเปิดที่นี่ช่วงที่เราหยุดไปอ่ะมันก็เป็นช่วงที่เรา develop เป็นสไตล์เวิร์กช็อปแล้วก็เหมือนโรงงานของเราเองขึ้นมา
ครับ
อืม
ครับผม มันก็เลยทำให้เรา
แล้วด้วยความที่เราได้เอาสูทจากอิตาลีแท้ๆมาแกะเอง ไม่ใช่เอารูปจาก Instagram ไปให้ช่างดูหรืออะไรเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้เราสามารถได้สูทที่เป็น House Cut ที่ใกล้เคียงกับเมืองเนเปิลส์ได้มากที่สุด
ก็ต้องโดนซะแล้วสิ จะได้รู้ ว่ามันแตกต่างกับที่อื่นยังไงไงแต่
เริ่มต้นยังไงครับ
อยากให้ได้อะไรที่เข้ากับตัวเองที่สุด
เราก็ต้องถามคุณตามก่อนเลยว่าสูทที่คุณตามอยากได้ชุดเนี้ยคุณตามจะใส่ไปที่ไหนจะใส่ไปงานอะไร
อืม
ครับ
เมืองนอกได้แล้วก็ใส่ไปทำงานได้ ไปเหมือนกับ business meeting ได้ โดยที่ลูกค้าเห็นแล้วก็ไม่ได้ดู casual เกินไป สีอยากได้เข้มสุขุมหน่อย
ถามกลับมานิดนึงประเทศที่ไปนี้อากาศประมาณเท่าไหร่ประเทศ
เดินทางออกไปต่างประเทศค่อนข้างลำบากงั้นเอาอย่าประเทศไทยก่อนละกันใช่ใช่
ไม่ได้ไปไหนนี่สรุป
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปไหนช่วงนี้
ผูกไทไหม
ผูกไทบ้างไม่ผูกไทบ้างครับ แล้วก็ปลดกระดุมบ้างไม่ปลดกระดุมบ้างครับ
ถ้าผ้าที่เหมาะกับแบบการ movement ในอากาศเมืองไทยจริงๆ ก็ควรจะเป็นผ้าที่ break down ได้จริงๆ สิ่งที่คุณตามต้องการคืออะไรที่เป็นประมาณว่า smart casual ก็จะมีผ้าที่เป็นแนวอิตาลีที่เป็นแบบ wool silk linen อย่างเงี้ยครับ มันจะสามารถถ่ายเทอากาศได้ดี ตัดเป็น half line อะไรเงี้ยครับ
จริงๆร้านเราค่อนข้าง honest กับลูกค้ามากๆนะครับคือเราเปิดออกมาให้ดูเลยว่าเราแบ่งราคาเป็น tier นะครับเรื่อง tier ก็คือก็จริงๆแล้วมันก็คือราคาที่แบ่งออกมาเป็นเกรดของผ้านั่นแหละ
อ๋อ
เริ่มต้นที่
ใช่ไหม
10,000 นะครับสำหรับแจ็คเก็ตจบท้ายอยู่ที่ 95,000 นะครับสำหรับแจ็คเก็ตจบแพงที่สุดร้านนี้อยู่ที่ 170,000
เพราะฉะนั้น
เกียร์หนึ่งครับ
This is the way.
ลูกค้าไม่จำเป็นต้องซื้อของ tier เดียวกันเสมอไป
อืม
ครับผมแจ็คเก็ตเราอาจจะเลือกผ้าดีหน่อย นะครับกางเกงเราจะเลือกผ้าที่มันใช้ได้แบบไม่ต้องดูแลมันมาก
ที่นี่มีผ้าจากที่ไหนเป็นหลักอะคะ
ที่เป็นหลักจะเป็นอิตาลีกับอังกฤษครับ ซึ่งแต่ละประเทศก็จะมี
อ๋อ
character ต่างกัน ถ้าเทียบเป็นเหมือนรถนะครับ ก็คือผ้าอังกฤษคือจะเหมือนโรลส์รอยเหมือนเบนลี่ผ้าอิตาลีจะเหมือนลัมโบกินีเหมือนเฟอร์รารี่อย่างเงี้ยครับ เน้นแบบความแฟชั่น เน้นความสีสัน ผ้าอังกฤษจะเน้นความใส่ได้นานๆ เสื้อผ้ากลายเป็นเสื้อผ้าวินเทจได้ มันคือslow fashion ไม่ใช่ fast fashion
พูดถึงภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษนี่คุณได้ไหม
คุณไม่ส่งไลน์คุณไม่เคยส่งไลน์มาใต้โต๊ะเลย แล้วคุณก็โยนอย่างนี้ทุกครั้ง
อันนี้ครับจะเป็นตัวซูเปอร์ร้อยของ Huddersfield ครับซูเปอร์ร้อยนี่คือความหนาของผ้าซูเปอร์จะมีเบอร์ยิ่งสูงขึ้นความหนาก็จะยิ่งบางลง อาจจะงงนิดนึงนะครับ ผ้าซูเปอร์ร้อยจะเป็นตัวที่เริ่มต้นที่ดีที่สุด อย่างผ้าอังกฤษก็จะเป็นลาย business ส่วนใหญ่จะเป็นแบบอย่าง Prince of Wales หรือว่าเป็นแบบ stripe ส่วนถ้าอย่าง character ของผ้าอิตาลี อันนี้ผมเอามาให้ดู 2 แบบนะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นตัวที่มี hopsack เขาเรียกว่า open weave ก็คือการถ่ายเทอากาศผ้ามันจะเหมือน see through อย่างเงี้ยครับ เหมาะกับอากาศประเทศไทยมาก
อืม
อืม
พี่อยากได้ stripe ให้มันแนว
อืม
bossy bossy นิดนึง
ครับมาเฟียในอิตาลีหรือมาเฟียในอังกฤษ ทุกคนใช้ผ้าอังกฤษหมด ถ้าดูในประวัติศาสตร์นะครับ
อ้าวเหรอฮะ อ่าเข้าใจ
ถ้าแบบอัลคา
อ๋อ
ว่าอิตาเลียนมาตลอด
โพนใช่ ตัวหนึ่งที่จะนำเสนออย่าง อันนี้จะเป็นเบอร์ซูเปอร์130แล้วมีแคชเมียร์ผสม ก็คือจะมีความนุ่มของแคชเมียร์แล้วก็มีความ fine ของซูเปอร์ที่สูงขึ้น
อืม
เป็น cash ที่ผัวใช้ไม่ได้
ใช่
กลับมาที่เมีย
อ๋อใช่
ช่วงนี้คิดถึงเมียแหละ
ครับครับเมียไม่อยู่ใช่
ดูรู้
ครับ
ใช่ใช่เคยมี stripe ที่เป็นแบบเส้นบางแล้ว แล้วมันยังรู้สึกว่ามันยังไม่สุด อยากไปให้สุด
อ่าฮะ
เพราะเคยดูพวกแบบมาเฟียอิตาลีใช่ปะเขาจะใส่กันแบบ เส้นเนี้ยแบบหนาๆหน่อยเท่ดี
เอ่ม
ซึ่งอันนี้ tier อะไรนะครับ
อันนี้อยู่ tier 5ครับ
tier หนึ่งไง
<laughs> อย่างอีกหนึ่งวิธีในการดูผ้าที่มีราคาสูงขึ้นนะครับ ถ้าอยากดูว่าใส่แล้วออกมาสวยไหมให้เอามือรองผ้าแล้วก็เหมือนให้มัน
ฮะ อืม
ทิ้งตัวบนมือศัพท์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า drape คือการทิ้งตัวของผ้า
ได้ครับ
อะไรจ๊ะ tier หนึ่ง
โอ้อันนี้คือตึงมากคือเพิ่งโบมา นี่ tier อะไรเนี่ย
สรุปว่าเลือกอันนี้
เลือกผ้านี้ครับ แล้วเดี๋ยวจะคุยทรงต้องเป็น
ส่งร้านเรามีเป็น try on ให้ลองด้วย เพราะว่าบางทีเราเล่าให้ลูกค้าฟังอ่ะสูท Neapolitan 3 row 2 แบบ 3 row 2 คือสูทที่มี 3 กระดุมนะครับ แต่ติดเม็ดเดียวคือเม็ดที่ 2 แล้ว
อืม
อืม
ก็ด้านบน lapel roll ซ่อนเม็ดบนสุดไว้ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่เข้ามาแล้วยังไม่เคยเจอสูทอะไรแบบเนี้ยมันมองภาพไม่ออก
อืม อืม
มันก็เลยมีเหตุผลที่ว่าเราเลยอยากทำ
อ๋อ
try on
อ๋อฮะ
ทุกไซส์ไว้ เพื่อที่ว่าบางทีอธิบายอย่างเดียวไม่เห็นไงอยากให้ลูกค้าได้สวม
อ๋อ ก็คือแรงต่าง
บางทีแบบพอได้สวมหนึ่งคือเลยได้ลองเรื่องของสีก่อน เรามี try on แต่ว่าเราก็วัดตัวแบบ bespoke นะ
อย่างนี้คือ styling ของสูทของพี่ตามที่วันนี้จะตัดถ้าดูทรงนะครับ either
302
302 หรือไม่ก็เป็น double breast
เท่าที่เราเห็น IG ร้านเนี้ย คืออันเนี้ยคือเหมือนกับ signature ใช่ไหมที่ออกไป
ครับ
คือใจอะชอบนี่นะ แต่ด้วยลายที่เลือกเมื่อกี้
อืม
กำลังคิดว่าควรจะไป double breast มากกว่า
ไปทาง DB
เลือกการเลือกซับในก็สำคัญมาก อย่างเช่นเป็น quarter line เป็น half line อย่างเงี้ยอากาศตรงหลังอย่างเงี้ยมันก็จะถ่ายเทได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืมละเอียดมากๆเลยเนาะ
บอกเลยบอกว่าเนี่ยก็ต้องลอง try on แล้วก็ให้เขา break รายละเอียดให้ฟังดูว่า shoulders lapel sleeve มันคืออะไรบ้าง เพราะว่า สไตล์ตรงนี้เยอะจริงๆที่ให้เราเลือกได้นะฮะสำหรับร้านนี้
เนาะ
เอางี้ดีกว่าผมว่าเราเริ่มลองเป็น try on
เอามา
ดีไหมครับ ดีไหมเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดรอบอกคุณตาม
ได้
แม่ชอบ
ก่อน
ได้
อันนี้จังเลยอ่ะ
นี่เป็นไซส์ที่ใกล้เคียง ผ้าที่ลองอยู่เป็นผ้าโมแฮร์ครับผม ซึ่งความรู้สึกของผ้าโมแฮร์จริงๆมันคือเคราแพะ ข้อดีของมันอ่ะ มันคือการ drape ใส่แล้วอ่ะ ต่อให้สูทไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นมันก็ยังดู เฮ้ย shape สวย
ทิ้งตัวดี
silhouette สวย ลองสัมผัสดูจะรู้สึกว่าแบบ
สัมผัสหน่อยนะคะ
ผ้า แจ็ค
แต่เสื้อ ผมไม่เคยมีเนื้อผ้านี้นะไม่เคยมีโมแฮร์
แล้วเหรอ ก็มีสิ
แพงที่สุดร้านนี้อยู่ที่ 170,000
เพราะฉะนั้น
เกียร์หนึ่งครับมีเนี่ยเริ่มโมโหแล้วเนี่ย
ก็มีสติ
DB ตัวเนี้ยร้านเราก็ทำ
ค่ะ
detail ตรงเนี้ยครับ ปลายของ lapel อ่ะ
ใช่กำลังจะบอกเลยว่าตรงเนี้ย
มันเป็นชอ่
ใช
สูทที่เรา develop ขึ้นมาตรง welt มันเป็น barchetta มันเป็นทรงเรือ
อืม
boat pocket นะครับแล้วก็หัวไหล่นะครับผมอันนี้ก็เป็นเข้าไหล่แบบ rope shoulder นะครับ ก็เป็นแบบคลาสสิก rope shoulder
ประมาณนี้นะคะ
แล้วใส่ตัวรองแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ถ้าเก็บเอวเข้าหน่อยก็ได้เลยแหละตัวเนี้ย
เข้าไปถึงผ้า
อันนี้คือลอง
เขาหมายถึงทรง
อย่างตัวนี้นะครับจะเป็น 3 roll 2 แล้วก็เป็น lining แบบ quarter line เนี่ยก็จะช่วยเรื่องการถ่ายเทอากาศได้ดีมากครับ
อุ้ยอันนี้ก็ดีนะพี่ตาม
นี่คือคลาสสิกร้านเขาเลย ผมชอบปกอันนี้มากเพราะว่าผมไม่เคยมีปกแบบนี้เลย
อย่างนี้เขาเรียกว่า notch lapel ครับ
ดีเนาะ
ล้วงเยอะหน่อยนะครับ
ครับผม ถ้าเป็นพี่ปอนน่าจะชอบมากๆ ผมยังไม่เคยเจอกระเป๋าร้านไหนทำแบบนี้เหมือนกันนะ
อันนี้เป็นหัวไหล่แบบเข้าหัวไหล่แบบ Neapolitan shoulder หรือว่า Spalla Camicia มันเป็นเหมือน shirt shoulder
ใช่ครับ
ครับ
เป็นปอนปกติเราจะเจอสองแบบที่จะแบบตั้งขึ้นนิดหนึ่งกับลบลงถูกไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วส่วนมากคุณเจอตั้งขึ้นหรือลบลงนะ
ดิฉันได้หมดนะ
เอาเหรอก็น่าจะสังเกตนะฮะตั้งแต่เราอยู่มาที่ร้านเนี้ยไม่มีลูกค้าคนอื่นเลย
ครับ
เราเลยต้องถามเจนิดนึงว่านี่คือ
อยากให้ลูกค้าได้เวลามากที่สุด เราก็เลยทำให้เป็นคอนเซปต์appointment only ครับ คือจะได้
รู้สึกพรีเมียม
ลูกค้าคนไหนที่ได้ลองตัวได้วัดตัวอะไรก็จะได้เวลาเต็มที่ครับ
แต่นี้เขาก็เป็นนะเวลาหนูไปหนูจองพรีเมียมปะลูก
พรีเมียมตลอดครับ
ทุกครั้ง
ทุกครั้ง
อยู่กันแบบส่วนตัว
ใช่แล้วอันนี้คือช่างตัดผมช่างตัดผม วัน fitting วันที่2นะฮะสำหรับร้าน Sprezzatura นะครับ
สวัสดีครับคุณตาม
สวัสดีครับ
ตัวนี้เป็นสูทที่คุณตามเลือกไว้เนอะ
ที่เลือกไว้นะฮะทรงเนี่ยจะเห็นว่ายังเป็นวินเทจอยู่นะครับจะไม่โชว์กระดุมเลย ส่วนนี้สูทก็คลาสสิกสไตล์ double breast นะฮะสำหรับบอส ลายข้างในเนี่ย ตอนนั้นที่คุยกับทางตั้มไว้ว่าขอลายแนวยากุซ่านิดๆ
ฮัลโหล
เนี่ยชอบเปิดมาตอนคนแต่งตัวตลอดเลยเนี่ย
ดิฉันไม่ชอบติดกระดุมกางเกงให้คุณไง
<laughs>
เหมือนคุณบึกขึ้นปะ
บอสไหม
บอสมาก
อ่ะครับ ก็เนี่ยเสร็จแล้วสำหรับ fitting ครั้งแรก
เออชอบลายที่คุณเลือกอะไรเงี้ยชอบผ้าด้วย
ผ้าทิ้งผ้าทิ้งเนี่ย
เนาะไม่แต่มันก็เป็นเรื่องของ bespoke แหละถูกแล้ว
ใช่
ใช่
เขาต้องเป็นสูทที่พอดีกับเรามากที่สุดมันถือว่าเป็นการ fitting
bespoke ก็คือ 2-3 ครั้งเป็นปกติ
ต้องตัดต้องแก้
เป็นปกติอยู่แล้ว
fitting อยู่แล้ว
ระยะเวลาทั้งหมดที่ใช้
1 เดือนประมาณ 4สัปดาห์ครับ
1 เดือน
มีจะมีอีกแบรนด์หนึ่งที่มีขายเป็น
ครับ
ready to wear
ก็จะมี Fortela Fortela ก็จะเป็นเหมือนแบบ Western Workwear หน่อยครับผมข้อดีก็คือแบบเขาจะใช้ผ้าซะส่วนใหญ่จากญี่ปุ่น แต่ว่าไป Made in Italy แล้วเราก็จะมีแบรนด์
เห็นไหม
Rubinacci ด้วยอย่างที่บอกว่าร้านเราจริงๆมันใส่ได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์
อะไรประมาณนั้น
ใช่
ก็ให้อยากให้แวะลองแวะกันมาดูเสร็จแล้วนะคะการไปลองสูทเมื่อกี้นี้คุณตามว่าไงบ้าง
ตรงข้างนอกเดี๋ยวผมว่ามันมืดไง
อ่ะ
ก็เรียบร้อยดี เดี๋ยวไว้มาจบรอบหน้าอีกทีหนึ่ง fitting จบเนาะ
EP นี้ก็จะเป็น EP ที่แบบเชื่อว่าน่าจะได้มีสาระที่สุดคุณตามคือไม่ได้ปล่อยมุกเลยเดี๋ยวเจอกัน
มีสาระที่สุด
EP หน้าดีกว่าค่ะเพราะรอบหน้าคุณตามเขาจะเปลี่ยนสายเขาจะไม่ sartorial แล้วเขาจะยอมขัดใจคุณภรรยาเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะรอบหน้าต้องเปลี่ยนจากผมก่อนเปล่าเปลี่ยนเมียก่อน
เราจะเรียกว่า
ไม่ใช่ เป็นเสื้อเหมือนกันเหมือนจะไปงานแต่งอ่ะ
โอเคได้
แต่ไม่ใช่งานแต่งใครนะจะเป็นงานแต่งของเรา
พร้อมนะครับ
เฮ้ยเจต้องปิดกล้องในต้องเปิดกล้องในห้องลองก่อนนะ
5 4 3 2
ขอเทปทั้งหมดได้ไหมคะ
ซึ่งมันก็จะดูแบบมีความยากุซ่านิดๆนะครับ เดี๋ยวจะลอง
เดี๋ยวทำหน้าดูดิ
เยี่ยมอันนี้ตัดทิ้ง ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย ถ่ายต่อจริงๆแล้ว อันนี้คัดยังอะ
ยังครับ